เนเธอร์แลนด์ประเทศเล็กๆชายฝั่งของภูมิภาคยุโรปแต่ได้ขึ้นชื่อว่านี่คือประเทศที่มีการบริหารจัดการน้ำท่วมที่ดีที่สุดในโลกเลยนะคะเนเธอร์แลนด์ทำได้อย่างไรวันนี้ปุ้ยมาเล่าให้ฟังกันค่ะ คำว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยมีความหมายว่าพื้นดินที่อยู่ต่ำนะคะซึ่งก็เป็นความหมายตรงตัวเลยค่ะเพราะว่าแผ่นดินประมาณหนึ่งในสามของทั้งประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลคำถามคือทำไมดินแดนของเนเธอร์แลนด์เมื่อต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึงไม่ได้ถูกน้ำทะเลซัดเข้าฝั่งมาท่วมจริงๆถ้าย้อนความกลับไปตลอดช่วง สองพัน ปีที่ผ่านมาพื้นดินที่เป็นประเทศเนเธอร์แลนด์ในปัจจุบันเนี่ยโดนน้ำท่วมมาโดยตลอดนะคะจนกระทั่งเกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะปี หนึ่งเก้าห้าสาม เนี่ยเกิดน้ำท่วมครั้งประวัติศาสตร์ในบริเวณทะเลเหนือที่เรียกกันว่า North Sea Flood ทั้งพายุทั้งคลื่นทะเลตอนนั้นสูงเกือบ ห้า เมตรค่ะซัดเข้าไปที่ชายฝั่งสกอตแลนด์เบลเยียมอังกฤษแล้วก็เนเธอร์แลนด์เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สองพัน คนแต่ในจำนวน สองพัน กว่าคนนี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า คนเสียชีวิตในเนเธอร์แลนด์ค่ะพื้นที่มากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเนเธอร์แลนด์จมอยู่ใต้บาดาลแล้วก็อีกมหาศาลเลยนะคะที่เป็นพื้นที่เพาะปลูกทางการเกษตรได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างไปด้วย จากหายนะในครั้งนั้นเองค่ะรัฐบาลของเนเธอร์แลนด์ได้ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีกเป็นอันขาดดังนั้นแล้วแม้ว่าพื้นที่ของเนเธอร์แลนด์จะเคยถูกท่วมมาตลอดระยะเวลา สองพัน กว่าปีที่ผ่านมาแต่จากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่นะคะชาวเนเธอร์แลนด์ได้ตั้งเป้าเอาไว้เลยว่าจะไม่มีวันยอมแพ้จนถึงขั้นมีคำกล่าวที่ว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกแต่ชาวดัตช์เป็นผู้สร้างเนเธอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็สะท้อนถึงความสามารถของพวกเขานะคะในการต่อสู้แล้วก็รับมือกับภัยธรรมชาตินั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวดัตช์เขาจึงพยายามที่จะแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนเขาจะตั้ง Delta Commission ค่ะหรือว่าคณะกรรมาธิการ Delta Delta เนี่ยแปลว่าพื้นที่ปากแม่น้ำนะคะเพื่อที่จะรับมือกับปัญหาเรื่องของน้ำท่วมมีหน้าที่ในการดูแลจัดการเกี่ยวกับน้ำแล้วก็กำหนดแผนการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบเป้าหมายเลยก็เพื่อป้องกันน้ำท่วมนี่แหละค่ะทั้งพื้นที่ภายในประเทศแล้วก็พื้นที่ชายฝั่งของประเทศด้วยพร้อมกับต้องรับประกันว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะต้องมีน้ำจืดสำหรับการอุปโภคบริโภคได้อย่างเพียงพอด้วยและคณะกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยก็จะต้องให้ข้อมูลทุกด้านเกี่ยวกับน้ำให้กับรัฐบาลเป็นประจำทุกๆปี และคณะกรรมาธิการเดลต้าที่ว่านี้นะคะเขาก็ตั้งโครงการเป็นโปรเจกต์ต่างๆที่เรียกกันว่า Delta Project หรือว่า Delta Works นั่นเอง Delta Works เนี่ยก็คือแผนปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะซึ่งแผนที่ว่าเขาก็สร้างโครงการต่างๆเพื่อกั้นน้ำทะเลไม่ให้ซัดเข้าสู่ฝั่งของเนเธอร์แลนด์นะคะจนถึงขั้นได้ชื่อว่านี่คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ด้านวิศวกรรมของโลกเลยทีเดียว เป้าหมายเนี่ยก็เพื่อที่จะพัฒนาการจัดการน้ำของประเทศค่ะ แล้วก็ลดผลกระทบจากภัยพิบัติที่เกี่ยวกับน้ำใน Delta Works เนี่ยเขามีโครงการอย่างน้อย สิบหก โครงการ มีตั้งแต่การสร้างเขื่อนนะคะ มีประตูระบายน้ำ มีแนวกั้นคลื่นซัดฝั่ง แล้วก็มีคันกั้นน้ำ เชื่อมโยงกันทั้งภาคตะวันตกค่อนไปทางเหนือของประเทศเลยค่ะ รวมแล้วมีการใช้เงินลงทุนมูลค่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท เป็นประจำทุกปีนะคะ ไปจนถึงปี สองพันห้าสิบ โครงสร้างเหล่านี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแยกน้ำทะเลออกจากน้ำจืด ทำให้แนวชายฝั่งถูกขยายออกไปไกลขึ้นสู่ทะเลมากขึ้น แล้วก็อยู่ห่างจากพื้นที่อยู่อาศัยมากขึ้นด้วย โดยน้ำที่กักเก็บอยู่ด้านหลังแนวป้องกันเหล่านี้เนี่ยเป็นน้ำจืดที่เหมาะสำหรับการเกษตร ประตูระบายน้ำเนี่ยสามารถเปิดปิดได้ตามความจำเป็น แต่ก็มักจะปิดลงในช่วงที่สภาพอากาศเลวร้าย เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะเลเนี่ยไหลเข้ามาท่วมพื้นที่อยู่อาศัย ทีนี้เพื่อที่จะได้เห็นภาพกันแบบชัดเจนมากขึ้นนะคะ ลองไปดูโครงการบางส่วนของ Delta Works ที่ว่านี้กันนะคะ อย่างเช่นนี่เลยค่ะ Oosterscheldekering นะคะ เป็นประตูกั้นพายุที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่คือหัวใจของ Delta Works ค่ะ เป็นสัญลักษณ์การอยู่ร่วมกับทะเลอย่างยั่งยืน ประตูที่ว่านี้มีความยาวประมาณ เก้า กิโลเมตร เปิดทิ้งไว้ให้ทะเลเนี่ยมันไหลเวียนได้แต่ปิดเมื่อน้ำทะเลหนุนสูงหรือว่าพายุพัดเข้ามา ตรงนี้จะทำให้ลดความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมบริเวณซีแลนด์ได้มากทีเดียว ส่วนโครงการถัดมาค่ะ มีชื่อว่า Maeslantkering นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นแขนกลกั้นน้ำที่สามารถปิดได้โดยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสามารถปกป้องเมืองท่าสำคัญอย่างรอตเทอร์ดัมเอาไว้ได้ จะมีแขนกลเหล็ก ความยาวเขาเท่ากับหอไอเฟลที่นอนลงนะคะ จะมีระบบ เอ ไอ สามารถสั่งปิดประตูได้เองเมื่อระดับน้ำถึงจุดวิกฤต ใช้งานได้เฉพาะสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อประหยัดงบ แล้วก็คงสภาพของระบบนิเวศด้วย และโครงการถัดมานะคะ มีชื่อว่า Afsluitdijk นะคะ ถ้าหากว่าพูดผิดขออภัยด้วย แต่นี่คือเขื่อนที่เอาไว้กั้นน้ำทะเลนะคะ แล้วก็สามารถสร้างทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ของเนเธอร์แลนด์ได้ด้วยค่ะ โดยเป็นเขื่อนยาวถึง สามสิบสอง กิโลเมตร กั้นบริเวณทะเลเหนือ แล้วก็เปลี่ยนพื้นที่ทะเลเนี่ยให้กลายมาเป็นทะเลสาบน้ำจืด เป็นแหล่งน้ำสำรองใหญ่ของประเทศเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถป้องกันพายุและน้ำทะเลหนุนจากบริเวณทะเลเหนือได้ด้วย นี่แหละค่ะตัวอย่างของ Delta Works นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่เนเธอร์แลนด์ตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการวิกฤตน้ำท่วม หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ไม่ใช่โครงการที่เขาสร้างขึ้นมาแบบปีต่อปีมองระยะสั้นนะคะ แต่นี่คือโครงการระยะยาวที่เขาวางแผนเอาไว้ แล้วก็จะมีโครงการสร้างต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพั พันหนึ่งร้อย เลยค่ะ ซึ่งการยอมรับการอยู่ร่วมกับน้ำล่ะค่ะ ก็เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญนะคะ ที่ทำให้ชาวดัตช์เนี่ยสร้างริเริ่มโครงการต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมาจนกลายเป็นหนึ่งในนวัตกรรม หนึ่งในโครงการวิศวกรรมที่ดีที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้ เพราะในเมื่อคุณย้ายประเทศไม่ได้ คุณก็ต้องยอมรับอยู่ร่วมกับมันและสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาเพื่ออยู่ร่วมกับน้ำให้จนได้ค่ะ